สวัสดีครับทนายณัฐเมืองนคร วันนี้ขอมาตอบคำถาม FC ที่พยายามที่จะพิมพ์ข้อความมาถามข้อกฎหมาย จากทนายนะครับ ทนายขอ แจ้งให้ทุกคนได้รู้แฟนเพจ FC ทุกคนนะครับ การพิมพ์ข้อความมาถามคำถามข้อกฎหมายนั้น ซึ่งทนายไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับทุกท่านได้ หากทนายให้คำตอบไปจากกล่องข้อความนั้น หมายความว่าทนายนั้นตอบคำถามที่ผิด ตอบคำถามที่ ไม่รู้ เรื่องไม่รู้ความจริง ว่าเรื่องราวที่ท่านถามนั้นเป็นเรื่องอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรตั้งแต่ ปัจจุบันอนาคต และก็อดีต การที่จะให้คำตอบให้คำปรึกษาเรื่องปัญหากฎหมายได้นั้น ทนายจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆรู้ข้อเท็จจริง ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นเมื่อไรมีใครเกี่ยวข้องบ้างมีหลักฐานอะไรบ้าง เป็นอย่างไรเราสู้ได้สู้ไม่ได้ มีอะไรที่สามารถที่จะแอบอ้างได้บ้าง ซึ่งปัญหาต่างๆนั้น ท่านเขียนมาในกล่องข้อความบรรทัดหนึ่งสองบรรทัดห้าบรรทัด โดยไม่มีข้อเท็จจริงที่จะ ให้คำปรึกษาอย่างถูกต้องได้เพราะปัญหาที่ทนายให้คำปรึกษาไปในกล่องข้อความนั้น ซึ่งเป็นปัญหาที่ท่านจะต้องเชื่อและท่านจะนำไปปฏิบัติแต่หากทนายให้คำปรึกษาไปโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงนั้นเป็นการตอบที่ผิดพลาด และไม่ตรงกับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่ง FC หรือแฟนเพจของทนายณัฐทุกคนนะครับทนายจะพิมพ์ข้อความต่อไปว่าให้โทรมาหาทนายเพราะปัญหาข้อกฎหมายนั้นเป็นปัญหาละเอียดอ่อน ทนายจะต้องถามเรื่องราวเกิดขึ้น มากมายเมื่อได้ รู้ปัญหารู้ต้นเหตุรู้ต้นตอแล้วทนายถึงจะให้คำปรึกษาได้ มี FC หลายท่านโทรมาแล้วทนายก็ได้ถามโน้ถามนี้ถามนั้นเหมือนกับซักไซ้ไล่เลียงเหมือนกับว่าอยากรู้บางครั้ง FC ไม่ชอบทนายก็ได้อธิบายไปว่า ทนายจะให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายได้ทนายต้องรู้เรื่องราวรู้ข้อเท็จจริง เพราะข้อกฎหมายนั้นเป็นปัญหาละเอียดอ่อน หากทนายให้คำปรึกษาไปโดยไม่รู้เรื่องราวก็แปลว่าท่านได้รับคำปรึกษาไปโดยไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วนและไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เหมือนกับทนายนั้นตอบปัญหาโดยไม่มีความรู้ หรือไม่เก่ง นะครับนี่ว่าทำไม ทุกคน ถึงต้องโทรศัพท์ การพิมพ์ข้อความทนายขอตอบตรงๆนะครับทนายไม่สามารถให้คำตอบในกล่องข้อความได้ เพราะการตอบคำถาม บางครั้งยกตัวอย่างเช่น ท่านถามมาว่า คดีลักทรัพย์นายจ้างมีโทษจำคุกเท่าใดนะครับการลักทรัพย์ทั่วไปมีโทษจำคุก ไม่เกิน3ปีแต่ลักทรัพย์นายจ้างมีโทษหนัก5ปี ศาลบางครั้งศาลเดียวกัน แต่อยู่คนละห้องพิจารณาหรือคนละบัลลังก์ ลักทรัพย์นายจ้างบางศาลลงโทษ 2 ปี บางคนลงโทษ 1 ปี แต่ที่ทนายไปพบมานะครับลักทรัพย์นายจ้าง 40 กว่าครั้งศาลลงโทษ ครั้งละ 8 เดือน เห็นไหมครับศาลเดียวกันแต่ผู้พิพากษาคนละคนกัน พิพากษาไม่เท่ากัน หากท่านถามว่าคดีลักทรัพย์นายจ้างศาลลงโทษเท่าใด หากทนายตอบว่า 2 ปี แต่อยู่ๆท่านไปรู้มาจากคนอื่นว่าศาลลงโทษแค่ปีเดียวเห็นไหมครับ ทนายตอบไปโดยไม่รู้ ไม่เก่ง แต่ท่านโทรมาถามไม่ใช่พิมพ์ข้อความนะโทรมาถามทนายจะตอบให้ได้ว่าทำไมศาลลงโทษเบาทำไมศาลลงโทษปีเดียวทำไมศาลลงโทษ2 ปี 5 ปี หรือว่า 3 ปี ทนายสามารถที่จะให้เหตุผลได้ และก็ทนายสามารถที่จะแนะนำต่อได้ว่า คุณต้องทำอย่างไรศาลถึงลงโทษเบา และก็มีเหตุให้ศาลรอการลงโทษได้ นี่คือคำตอบว่าทำไมถึงทนายไม่พิมพ์ตอบคอมเมนต์กับ FC นะครับ เพราะข้อกฎหมายเป็นปัญหาละเอียดอ่อน การตอบคำถามนั้นบ่งบอกหรือบ่งชี้ว่าทนายนั้นเก่งมีความรู้เชี่ยวชาญ ในปัญหานั้นๆอย่างแม่นยำหรือไม่ เพราะการตอบคำถามนั้นต้องรู้เรื่องราวรู้ปัญหารู้ข้อเท็จจริงต่างๆ มากมายถึงจะให้คำปรึกษาได้นะครับ และก็หากท่านโทรมาปรึกษานะครับ หากทนายไม่ได้รับสาย และทนายขอชี้แจงว่าทนายจะรับสายทุกสายไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีข้อแม้ หากทนายไม่ได้รับสายแปลว่าณเวลานั้นทนายติดธุระอันจำเป็นหรือติดว่าความอยู่ที่ศาล ซึ่งหากท่านโทรมาครั้งเดียวทนายไม่ได้รับสาย ท่านจงเว้นช่วงว่างระยะห่างโทรมาในช่วงเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะครับ เพราะท่านโทรมาแล้วทนายไม่ได้รับสายแปลได้เลยว่าทนายติดธุระ เพราะทนายหากสามารถรับสายได้ทนายจะรับสายนะครับ หากไม่สามารถรับสายได้แปลว่าทนายติดธุระ เมื่อทนายติดธุระแล้วทนายไม่สามารถที่จะทิ้งภาระธุระในขณะนั้นมารับสายของท่านได้ ทนายต้องว่างก่อนในขณะนั้นนะครับ อย่าน้อยใจ อย่าคิดว่าทนายไม่อยากให้คำปรึกษา ทนายเต็มใจที่ให้คำปรึกษาทุกคนและทุกปัญหา เพราะทนายเข้าใจและรู้ว่าปัญหาของท่านที่ท่านโทรมานั้น ท่านมีความทุกข์ ท่านมี ความเครียดท่านมีภาระอันใหญ่หลวงที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ FC บางคนที่โทรมาหาทนายเขาบอกว่าเขาโทรไปหาคนอื่น มาหลายคนแล้วแต่คนอื่นนั้นไม่สามารถที่จะตอบได้ตรงกับปัญหาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับท่านได้แล้วท่านโทรมาหาทนายณัฐทนายก็สามารถที่จะตอบคำถามแก้ปัญหาต่างๆให้กับท่านได้มากมายนะครับ เพราะทนายรู้ว่าปัญหาของท่านแต่ละคนนั้น แม้เรื่องเดียวกันแต่ทางออกคนละแบบคนละ ต่างกันไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้และก็ ปัญหาทุกปัญหามีทางออกท่านจงเชื่อปัญหาทุกปัญหามีทางแก้ อยู่ที่ทนายแต่ละคนมีความเก่งความเชี่ยวชาญ ความรู้เฉพาะที่จะแก้ปัญหาท่านได้หรือไม่แสงสว่าง มีเสมอที่ปลายอุโมงค์ ที่ปลายอุโมงค์นะครับ <coughs> แล้วก็ทนายขอฝากไว้นิดนึงนะครับนะ หากท่านต้องการปรึกษากับทนายนะทนายยินดีรับสายทุกสายแล้วก็เมื่อวาน นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานมีผู้ชายโทรมาหาทนายน่าจะ สายมาจากกรุงเทพหรือว่าภาคอีสานประมาณนั้น แล้วก็เขาโทรมาด้วยความตื่นเต้นร้อนใจแล้วก็โทรมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถามคำถามเดิม6 ครั้ง 7 ครั้ง ทนายก็ให้คำตอบไปอย่าง ชัดเจนแล้วก็ยังถามคำถามเดิมอีกทนายก็บอกว่า ให้เขานั้น นะทำใจให้สงบทำใจให้นิ่งให้สบายนะ ทำใจให้ปกติให้เป็นกลางๆก่อนนะครับและก็ตามช้าๆและก็ตั้งใจฟังคำตอบของทนายเพราะว่าทนายไม่สามารถที่จะตอบคำถามของท่านเดิมคำถามซ้ำๆ 5-6 ครั้งได้เพราะทนายมี ธุระมีภาระและก็มี งานที่ต้องทำทนายยินดีจะให้คำตอบแต่ขอให้ท่านนั้น ก่อนที่จะโทรนั้นทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบนะ หากท่านเหนื่อยหรือท่าน จิตใจกำลังร้อนรนอยู่นั่งให้สบายก่อนนะครับนะทำจิตใจให้สงบ แล้วก็โทรมาปรึกษาและท่านจะได้คำตอบที่ท่านนั้นพึงพอใจหากท่านมีภาวะที่ร้อนรนร้อนใจเหนื่อย หรือขณะนั้นกำลังตื่นเต้นและท่านจะได้รับคำตอบที่ ตอบแล้วท่านอาจจะลืมหรือได้ยินไม่ชัดเจนเพราะอารมณ์ของท่านในขณะนั้น มันร้อนรุ่มอยู่นะครับ เมื่อมีปัญหา ปรึกษาทนายที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายนะยินดีการปรึกษาทุกคนทุกเรื่องราวนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.